เป็นถุงน้ำคืออันตัวใหญ่นั่นนะที่เขาไปผูกน้ำปลาน้ำหยังจังซี่
ถุงน้ำ อืมถุงน้ำ
อ๋อ
ยามหน้าเขาเกี่ยวข้าวนี่นะถุงน้ำเพราะว่ายุงมันขบ
คือ
นี่นะคะ ข้างล่าง
มันสิหายบ่
หาย
หายเดี๋ยวมันมันก็ยุบตัวเองมัน
ถ้าจังสร้างใหญ่แล้วก็หาย
ยุบหายมันก็หายกัน
อืม สร้างใหญ่แถวบ้านเฮาเนาะอุ้ยเป็นถุงน้ำเลย
เออเป็นน้ำเลย เพราะว่าหน้านี้ก็เกี่ยวเขา
ไปหาพี่อมบุญแล้ว
หน้าเกี่ยวข้าวยุงหลาย
เร็ว ขวัญใจเร็ว เร็ว เร็วเร็ว ยุ่งหลายยามคืนนี่
เดี๋ยวเราจะโทรมา
แม่เจ้าเอ้ยนี่เต็มคอจนเป็นเพลหลายเต็มยังนี่เต็มคอ
อืม
คอนี่นี่นี่ นี่ทางนี้
ตั้งนี้เพลง
น้องขวัญใจนะคะ
นี่ก็นี่เพลนี่เห็นก็
อืม
ทุบ นี่ตรงขากับพ่อขาตรงนี้ก็สองเพลนี่
ถุงน้ำนะคะถ้ายุงขบก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ ถ้าจ้าง
มองนี่นะ
ถ้าหมอเพิ่นว่ามันเครียดเพิ่นว่า
อืมเครียด
ถ้าสร้างใหญ่ก็จะว่าเครียดสร้างเครียด แต่ว่าแถวบ้านก็เคยเห็นเนาะค่ะยามหน้าเกี่ยวข้าว ผูกไว้จังซี่ยุงนี่เขา ยุงนี่ขบ ก็สิเป็นถุงน้ำ <laughs> ขายาวๆ
เร็ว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 
วัดลมวัดลมแน่เลยนะเลย
อืม
ใหญ่เร็วๆเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
เฝ้าได้ไปหาพี่อุ้ม
ไปหาพี่อุ้ม
เออไปหาพี่อุ้มบุญ <laughs> ตาแป๋วแล้ว
มาตาสดใสดีขึ้นก็มื้อนั้นแล้วครับ
อ่า แมน
อืม มื้อนั้นบ่หา
มื้อนั้นยังบ่เคยบ่บ่ได้หาวเลย
อืมบ่ได้หาบ่ออกจากแม่เลยมื้อนั้น
เออมื้อนี้หาวแล้วย่างทั่วแล้ว
อยากหาของกินและของเล่นแบบนี้
ย่างหาแนวเล่นแล้ว
ไก่
เฮ้ย
ไก่สิปีนคอกแล้วนี่ จักหน่อยหายก็ปีนคอก
<laughs> จักหน่อยนี่ต้องคอกนี่ต้องสูงกว่านี้ได้บ่ได้แล้ว <laughs> สิออกไปเฮ็ดกับข้าวซอยแม่เป่งนะ
อืม
มันสิมากคอกแล้วบัดนี้เนาะ
อืมสิวางคอก
ใส่ใส่ห้อยเบิ่งห้อยยางมันยังลากตีนบ่
มันบ่ลากหรอก
ลาก บ่ลากก็ติ
อืม
แล้วก็สิแข็งขึ้นเรื่อยดอก
อืม
อืม เออบ่ลากก็ยกได้แน่
บ่ลากก็ยกได้แล้ว
เขายังน้อยอยู่เขาแข็งแรงเรื่อยๆนะ
คันน้ำนมดีมันก็แข็งแรงไวนะ
อืม
เออ นี่ มันยังไปบ่ได้เลยนี่ไปไวแล้วล่ะ
อืม
ว่าสิแล่น
เร็ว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 
ตำใส่ตำขัวแล้วต้องจักหน่อยนี่
เออตามเลยบ่นี่ พวกทำนี่เอาบ่อยู่แล้วต้องเสริมให้สูงๆ
เห็นบ่ อันเห็นบ่อุ้มบุญนั่นเจ้า
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เอาบ่ทุกตัวเลย
บ่ทันได้เท่าใดซ้ำเสริมขึ้นมาเรื่อยเสริมขึ้นมาเรื่อย
อยู่บ่ได้มากคอกทิ่มเลย
ใหม่ๆนี่
ผูกเลยบัดนี้ ผูไว้เลย
แรกๆนี่พ่อเพิ่นสู้ไว้จนว่าย่านลูกบ่แข็งไง
เออเออไอ้ด่าเก่งเลยไอ้ด่าเออ
อืม
เล่นก็เล่นทำให้
โอ้แต่ขาดีมาอยู่เด้อเลยนี่แลนเลยล่ะ
ออกกำลังกาย อืม
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อันนี้ขายังว่าท่านดีปานใดก็แลนจิ๊ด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 
ตำใส่ตำขวาเหลือถ้าแข็งแรง
เออให้ย่างเรื่อยเห็นเส้นย้อนๆเรื่อยผ้าผ้ายาง
พายางพายางติดคอควานแน่ยามแรงก็ไปนอนน้ำคอควานให้แม่นอนมวนๆแน่ก็ต้องลุกมาอยู่นอนอีก
มาเยี่ยมน้องขวัญใจนะคะไป
เดี๋ยว
เฮากลับยัง
ไปกลับตุยขนมน่ะ
โอ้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 
เออ เออยังยังล่ะเอาบัดนี้ลุงผมกลับไปก่อนดอกครับ ครับเดี๋ยวสิ
กลับก่อนจ้า
ค่ำละ
มีธุระอยู่
ไปไปครับลงไปก่อน
อืม
นั่นละไอ้แม่คันแม่ที่เพิ่นทักมาให้ก็สิเอามาให้อีกดอก
ไป คุณนาย
เออ
<laughs>
ฮะ
โอ้ยยังยังอยู่ในตู้เย็นยังยังอยู่
เออยังอยู่ ยังอยู่ดิ
เออยังอยู่
โอ้กินมันก่อน
<laughs> กินไปก่อน <laughs>
ปูไว้บ่ทันเป็นหน่วยอยู่
ไป
ไป
เมื่อบ้านแล้วคุณนาย
อ่า
คุณนายน้ำหนา
ผู้เหลือไปหาแมวเด้อ
<laughs> เออแมวเขาเด้อตังตังตังเอ้ย
บริยานี่สิกัดแมวนี่เมื่อเขาทำผักควันจะไปกลัวเขา
ตัง <laughs> เจ้ายืนก่อนดวงยืนเล่งอยู่เออเฮ้ยนี่อย่างน่ะ <laughs> หมากับแมว
เออบ่สนใจบ่ฮู้เรื่องนั่นน่ะ
เออ
ฮะ
บ่หูเลยว่าไพ่มาถึง <laughs> นอนเสยอยู่
เออนี่สิไปหยัง
<laughs> โอ้ย
บ้านเราครับน้องป้าย
น้องป้ายไปโรงเรียนนะคะ วันนี้
โอ้เชือกเกี่ยวแล้วไหมนี่บ้านพ่อเนพร
นี่นะ
เออเราเลี้ยงงัวสองตัวสามตัว
บ้านตาคุณโอตาสมพรนะคะ
สมพร
อืม ไปแล้วย่างออกหน้าไปทางใดก็แล่นแต่น้ำก้นค่ะ พี่น้องเลย คุณนาย
บ่พลาด มา เชิญครับ
<laughs>
เชิญครับ
ว่าขึ้น
เชิญครับ ครับคุณนาย
<laughs> ไปแล้ว
แน่ๆจะไปขับรถทางทางนั้นขับเป็นบ่
เอออย่าบอกมา มามามา <laughs> จองแล้วพ่อใหญ่อูดว่ามีหมองเขาดอกเด้อ
ขับรถ ขับไปพุ่น
<laughs> จองแล้วคุณนายจองแล้ว
ไป
<laughs> โอ้ย คุณนายสิขับเองค่ะมื้อนี้
ไป เข้าไปข้างใน
ไปมองแก้วอยู่หมองใด พูนค่ะทางพูนค่ะ อ่ะนั่งลงนั่งลง
ไม่หันหลังหันหน้ามากลับหลังหันกัน
โอ้ย ไปนั่งทางหลังคุณนะ ตั้ง <laughs> คุณนาย คุณนายก็อยากเบิ่งทางคือกันค่ะ อยากแนมทาง
มา บานเฮาพี่ โอ้ยแท้เกียร์กันมาเลย
ถอยถอย ถอยว่ะ ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังนิดนึง นั่งหน้าเท่เลย อยากแนมทางคือกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ ขอบคุณโครงการโคชนาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ